อันนี้เป็นร้านตอกลายศิลป์นะคะ ก็จะเดี๋ยวเราเข้าไปดูภาพก่อนนะคะว่ามันมีภาพอะไรบ้างแล้วก็สวยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูค่ะ นี่เป็นรูปพญานาคนะคะ มีรูปพระพุทธรูปแล้วก็รูปพระสงฆ์นะคะ มังกร รูปพระมหากษัตริย์ค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะเป็นช่างที่กำลังตอกงานศิลป์นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมนะคะ ขออนุญาตนะคะ ตอนนี้กำลังทำรูปของของใครคะเนี่ย
แปะลงสีฮะ
อะไรนะคะ
อาแปะลงสี
อาแปะลงสีนะคะ อ๋อ อันนี้กำลังตอกกำลังทำนะคะ พื้นนี่เขาทำจากอะไรคะเนี่ย เป็นเงินหรือเป็นอะไรคะ
เป็นโลหะผสมนิกเกิลดีบุกนะฮะ
สีทองนี่ทำจากอะไรคะ
ทองคำเปลวฮะติดทองคำเปลว
อ๋อ แล้วก็เอาทองคำเปลวมาใส่นะคะ ก็จะตอกงานศิลป์ไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราไปแล้วชมอาแปะลงสีเมื่อกี้ก็คือท่านนี้นะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นอาแปะลงสีนะคะ อันนี้เป็นรูปครุฑค่ะเพื่อนๆ นี่คือเอ่อหลวงปู่ทวดนะคะหลวงปู่ทวดค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อรามเกียรติ์หรือเปล่าพระพิฆเนศนะคะ มังกรสวยงามมากเลย อันนี้องค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สวยงามค่ะดูสิ อย่างอย่างพระพิฆเนศนี่ราคาเท่าไหร่คะ องค์นี้ค่ะ
ตรงนั้นไหมฮะมุมมีไหมฮะมุมเนี่ยฮะ
ไม่มี อ๋อมีค่ะ อ๋อ อันนี้เขาก็ติดราคาไว้เลยนะคะ องค์พระพิฆเนศนะคะ ก็จะราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ค่ะ ถ้าเป็นครุฑนะคะ ก็จะอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน ค่ะ อยู่ที่ไหนล่ะคะ ปกติ
อยู่เชียงใหม่ฮะบ้านถวาย
อยู่เชียง อ๋อ อยู่เชียงใหม่บ้านถวายนะคะ เราถ้าเราไปที่บ้านถวายเราสามารถไปที่นี่ได้เลยใช่ไหมคะ นี่นะคะก็ไปหาคุณพี่นี่นะคะ ชื่อร้านตอกลายศิลป์ค่ะ ที่บ้านถวายเชียงใหม่นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ